เพราะเราอยากทำงานที่บ้านครับ เลยต้องทำบ้านให้น่าทำงานก่อน การ work from home เนี่ยที่หลายคนอาจคิดว่าง่ายๆ แค่มีคอมมีเน็ตก็พอความจริงแล้วไม่พอนะ การมีโต๊ะที่ดีเก้าอี้ทำงานที่ดี ห้องทำงานที่ดีทำให้เรา work from home ได้ออกมาดี สวัสดีครับ ผมชื่อหนุ่ยครับณัฐพลม่วงธรรมเจ้าของเพจการตลาดวันละตอน ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาครับในเรื่องของการใช้ Data แล้วก็การทำ Marketing ให้กับบริษัทต่างๆ อยู่บ้างครับ ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย work from home เป็นหลัก การ work from home เนี่ยที่หลายคนอาจคิดว่าง่ายๆ แค่มีคอมมีเน็ตก็พอความจริงแล้วไม่พอนะ เราจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ทำให้การ work from home เนี่ยทำให้เราทำงานได้ productivity จริงๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยสู้ทนขับรถไปทำงานที่ออฟฟิศน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำสำหรับผมผมให้ความสำคัญกับ working space มากครับ เพราะว่าเวลาผมทำงานเนี่ยผมไม่ได้มีแค่การนั่งทำงานผ่านคอมอย่างเดียว ผมมีการต้องมาถ่ายไลฟ์ต้องอัดนู่นนี่นั่นฉะนั้นผมต้องมีพื้นที่มากพอที่ผมจะต้องตั้งไฟตั้งกล้อง หรือต้องมีขาไมค์มีคอมพิวเตอร์ มีปลั๊กมีหนังสือมีต่างๆ พื้นที่ในการวางของต่างๆเนี่ยสำคัญมากผมเลยให้ priority กับตัวที่เป็น working space ไม่น้อยกว่า living space เลยครับ เพราะ 2 สิ่งต้อง balance กัน และนี่ก็เป็นห้องทำงานของผมนะครับ ห้องทำงานที่เต็มไปด้วยชั้นวางหนังสือต่างๆ ผมจะมีการติดตั้งผ้าม่านเพิ่มเติมครับ ในกรณีที่ผมอยากเปลี่ยน mood ให้เป็นการถ่ายที่ดูขรึมขึ้น ก็จะใช้ผ้าม่าน สามารถเลื่อนได้โดยรอบเลยนะครับ หรือถ้าบอกว่าอยากกลับไปเป็นห้องทำงานเหมือนเดิมก็แค่รูดเก็บออกมา เรามาดูส่วนนี้เพิ่มเติมกัน นั่นก็คือโต๊ะทำงานกับเก้าอี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมาก ๆ ในการทำงานแบบ work from home วันนี้ นี่คือโต๊ะทำงานแบบปรับระดับได้ถ้าเกิดผมบอกว่าผมนั่งทำงานนานเกินไปกลัวเป็นออฟฟิศซินโดรมก็สามารถปรับให้มันยืนอยู่ในระดับยืนขึ้นมาได้ ปรับยืนที่ดีคือต้องอยู่ประมาณนี้ศอกต้องเป็น 90 องศากับแขน ดูเหมือนจะไม่สบายแต่ความเป็นจริงแล้ว มันจะดีต่อการทำงานของเรามาก ๆ และก็เก้าอี้เนี่ยก็สามารถปรับส่วนต่างๆ ได้ให้มันเข้ากับสรีระของเรา การมีโต๊ะที่ดีเก้าอี้ทำงานที่ดี ห้องทำงานที่ดีทำให้เรา work from home ได้ออกมาดี นี่เป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกบ้านผมมีอะไรบ้างหนึ่งอย่างแรกโซฟาครับ โซฟาที่ดีมาก ปรับเอนสบาย เบาะไฟฟ้า ยืดหดนอน ยืดไปยืดมานอนหลับได้เลยนะครับ ถัดมาจากโซฟาตัวเครื่องฟอกอากาศ เครื่องค่อนข้างใหญ่หน่อยเพราะอะไรวันนี้อากาศบ้านเราอาจจะไม่ได้ดีมากนะจำเป็นจะต้องมีเครื่องฟอกอากาศที่ดีไปด้วย มาที่ด้านบนครับ ก็จะมีตัว แอร์เครื่องปรับอากาศที่เป็นแบบ closet หรือเป็นหลุมใหญ่มาก บ้านเราช่วงนี้อาจจะต้องร้อนหนักเป็นพิเศษ ฉะนั้นมีแอร์ที่เผื่อ BTU ไว้ก็จะได้เย็นทันใจเรานะครับ ภูมิใจมากตอนซื้อมาเป็นทีวีรุ่นที่เป็นแบบจอด้าน เวลาใครดูซีรีส์จะได้ดูอย่างสบายใจไม่ต้องมีแสงกวนใจดูความหล่อพระเอกได้เต็มที่ ก็จะมีพวกระบบ home theater sync มาด้วยกันนะครับ มีลำโพงอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังครบ โซนนั่งกินข้าว ตัวโต๊ะเนี่ยจะเป็นโต๊ะที่มาจากหินเทียม สั่งตัดไซส์พิเศษ ย้ำไซส์พิเศษเพราะอะไรครับ จะมีความยาวค่อนข้างนั่งได้ประมาณ 8 คนเหลือๆอยู่ แต่ความสูงของโต๊ะจะเตี้ยกว่าปกติเพื่อให้นั่งได้สบาย เก้าอี้นี่ก็เป็นเก้าอี้ไม้สั่งทำพิเศษครับที่ไม่หนักเกินไป แต่ระดับไม่สูงมาก จะเห็นว่ามีทำตัวไฟที่เป็นหลุมเพิ่ม ตัวไฟนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนแสงตามที่เราต้องการตามที่เราอยากชอบได้ หลังจากการทำบ้านให้เหมาะกับการ work from home เนี่ย productive ดีขึ้นมากครับ ตั้งแต่มีการปรับห้องให้เหมาะกับการทำงานเลือกโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ต่างๆ มีไฟมีกล้องมี space ที่พร้อมทำให้ผมมีสมาธิในการทำงานได้อย่างเต็มที่ทำให้การ work from home เนี่ยไม่ใช่การ lazy from home แบบที่บางคนอาจจะเป็นการฉะนั้นพอผมมีสมาธิเต็มที่ผมก็สามารถ productivity ได้เต็มที่ และนี่แหละครับคือข้อดีของการเลือกตกแต่งบ้านให้เหมาะกับการ work from home จริงๆ ใครที่กำลังมองหาเรื่องการแต่งบ้านอยู่ลองเข้าไปดูนะครับ และวันนี้นะครับผมมีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ที่อยากจะเลือกซื้อของตกแต่งบ้านนะครับกับที่ NocNoc เอาโค้ดส่วนลดนี้ไปใช้ก่อนที่จะหมดอายุย้ำอีกครั้งนะครับ เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่ NocNoc ครับ
NocNoc.